ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะ มาดูน้องจิ๋วนะคะ ที่น้องไม่แข็งแรงนะ น้องตัวจิ๋ว เอ้ย
ยังดูดอยู่ว่าไอ้จิ๋วอะ
ดู
เออขนแม่บาง มองไม่ค่อยเห็น
มามาลุกมา
ตัวนี้อ้วนมากเลย อันนี้ตัว 50 อันนี้ตัวละ 50
เดี๋ยวแม่ไปเยี่ยวไว้จะกินยาด้วยไม่ได้กิน
ตัวนี้อ้วน อ้วนจังเลยตูดด้วยนุ้ย
เอออย่าไปจับมันเยอะปล่อยมันนอนไหม จะได้โตไวๆ จิ๋วรีบนอนอยู่ปะ
อยู่
เออ ครบ8ตัวปะน่ะนับดิ
1 2 3 4 5 6 7
นี่ 8ตัวนี้พับอยู่
8 มันชอบมุดเลยตรงนั้น ตอนนี้นอนหลับกันแล้ว อ้วน ไอจิ๋วนอนกินนมเลย จิ๋วจิ๋ว มีจุดที่หัวด้วย
ไหนแกดูหน่อยวะ
หายโย
ปล่อยมันเดี๋ยวไอ้นี่มันเดี๋ยวปากมันหลุดออกมา
มาหาพ่อบ้างหน่อย
นอนจริง
ไม่เอาไม่เอา
ถ่ายไม่ติดมันไกลเกิน
น่ะมันย้ายไปอยู่บ้านไปแล้วเหรอ ย้ายอยู่บ้านไปแล้ว
ใช่
ดัง
หนูตื่นเช้ามาอ้าวไอหมูไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วมาอยู่ตรงนี้ สายสะดือแห้งแล้ว
พ่อกินข้าวเปล่า
ปล่อยมันนะ
ตัวละ50เอง
นอนไปมึงอ่ะ เออนอนไป ลุกมาทำไมหรอตอนมา
มันได้ยินเสียงลูกมันร้องมันเป็นห่วงมั้ง ใครร้อง
มันนอนท่านี้มานานเนี่ยตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วปะ
ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
แป๊บ
มันเมื่อยมาแล้วเด็ก
บางตัวมันก็นอนคว่ำนอนหงายนอนตะแคง
ถ่ายนานยัง
ไอตัวนี้มันเมื่อย
ฮะ
ถ่ายนานยัง
อะไร
ถ่ายกี่นาทีแล้ว
3 นาทีอายบอกว่าให้ถ่ายนานๆเลย
โอ้โห
โอ้ยจิ๋ว
ดูอยู่ปะ
ดูอยู่ โอ้ไอหมูแดง น่ารักจังเลย เดี๋ยวไปดูไอ้ตังก่อน ไอ้ตังเหงาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เอ้ยซูมผิดซูมผิด แบบว่าเมื่อคืนเนี้ยเอามันมาอยู่ตรงกรงนอกใช่ไหมทุกคนกรงนอกที่มีป้ายเบอร์3หันหน้ามาตรงนี้แหละ นะคะ แล้วก็คือน้องหมูแดงอ่ะเขาขู่ค่ะเพราะว่าน้องหมูแดง เพราะน้องหมูแดงเขาห่วงไงมันก็แบบนี้เลยค่ะ นี่น้องตังก็อยู่ในกรงนะคะทุกคน